สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับยานพาหนะยอดนิยมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยและอินเดียนั่นก็คือ Bajaj Rickshaw หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า Tuk Tuk และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Bajaj ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิง ซี เอ็น จี ซึ่งถือเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นใหม่นี้ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้น ทั้งสำหรับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ Tuk Tuk ที่เราคุ้นเคย แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยเส้นสายใหม่ ไฟหน้าแบบเลดที่สว่างกว่าเดิม และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ในด้านเครื่องยนต์ Bajaj CNG Rickshaw สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วย ซี เอ็น จี หรือก๊าซธรรมชาติอัดทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงทั่วไป อีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางลงได้มาก ผู้ขับขี่สามารถประหยัดต้นทุนค่าน้ำมันได้หลายเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ซึ่งถือว่าตอบโจทย์คนขับรถสาธารณะที่ต้องวิ่งหลายชั่วโมงต่อวัน ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น เบาะนั่งนุ่มและมีการ support ที่ดีขึ้น สามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายมากกว่าเดิม พื้นที่วางขาก็กว้างขึ้นทำให้การนั่งโดยสารไม่อึดอัดแม้จะนั่งหลายคนต่อเที่ยว นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงหลังคาและระบบกันฝนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยและไม่ต้องกังวลเวลาเจอสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย Bajaj ยังได้เพิ่มฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย เช่นระบบเบรกที่ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม โครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงและไฟสัญญาณที่มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในตอนกลางคืน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน จุดเด่นอีกอย่างคือความคุ้มค่าในการบำรุงรักษา Bajaj CNG Rickshaw รุ่นใหม่นี้ออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงง่าย ใช้อะไหล่ที่หาง่ายและมีราคาย่อมเยาทำให้ผู้ประกอบการรถรับจ้างไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป ในแง่ของสิ่งแวดล้อม ซี เอ็น จี ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าเดิมมาก การเลือกใช้ Bajaj Rickshaw รุ่นใหม่นี้จึงไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ยังช่วยลดมลพิษทางอากาศในเมืองใหญ่ ๆ อย่างกรุงเทพมหานครและมุมไบได้อีกด้วย ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Bajaj CNG Rickshaw Tuk Tuk สองพันยี่สิบหก จึงถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับทั้งผู้ประกอบการด้านการขนส่งสาธารณะ และผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางด้วยยานพาหนะที่ปลอดภัย ประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Bajaj Rickshaw รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อบอกความเห็นของคุณด้านล่างด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ